ยังไงลูก หิวข้าวแล้วเหรอ เอากระโปะมาหา เออ พอจะมีผู้ใหญ่ใจดี เอาอาหารมาให้เราไหมนะ ถ้วยหนูมันว่างแล้วแม่ ถ้วยหนูว่างมากๆเลย เอาอาหารมาใส่ให้มันหน่อยแม่ หิวแล้ว โปหิวแล้ว ตื่นมาก็หิวเลย เอาเพื่อนขโมยถ้วยข้าว แม่จ๋า เพื่อนขโมยถ้วยข้าวโปไปแล้ว เพื่อนนะเพื่อน ฮะ ตัวไหนเอาไปนะตัง ตังเอาถ้วยข้าวมานี่ ว้าย ตังหิวอะแม่ มา มาเลยตัง เออ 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 มา แม่เห็นไหมนี่มันว่างเปล่านี่แม่ ถ้วยมันว่างเปล่า มันต้องเอาอาหารมาใส่นะแม่นะ อย่าให้ตังต้องโมโห แม่เอามา พูดแล้ว คาบถ้วยเขาเล่นแล้วแต่ละตัว ฮะ มันว่างเกินไปนะแม่นะ ถ้วยข้าวนี่นะ มันต้องเติมอะไรสักอย่างนะแม่นะ ศึกแย่งกะละมังข้าว เอามานะแม่นะ ถ้วยข้าวอ่ะ นะ มันหิวนะ ตื่นมาก็หิวเลยนะ บอกให้ ใช่ไหมลูก อุรังอูตังกับฮิปโป เป็นยังไงลูก เอา มันวิ่งเร็วเหลือเกินโตมาเนี่ย อุรังอูตังกับฮิปโป ไปแล้วคุณ เข้าห้องน้ำไปแล้วคุณ แต่ละตัว เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ อากาศมันร้อนเด้อจ้ะแม่ มันต้องไปหาหม่องเย็นๆอยู่เด้ ต้องหาหม่องเย็นๆอยู่เด้ นั่นแหละ ออกมามันยังก็เป็นทรงนั่น อะไรกัน อะไรกันชุมเจ้า ฮะ ชุมเจ้าทำอะไรกัน เออ จัดการเลย จัดการโปเลย โปจัดการตังเลย ตังแย่งถ้วยข้าวโปใช่ไหมลูก เอาแล้ว เอาแล้ว สมาแจ๊ะมาแล้ว สมาแจ๊ะมาสมทบแล้ว สายไผแย่งอีหยังกัน มาให้แจ๊ะเบิ่งกันน่ะ แย่งอีหยังกันบ่เป็นเรื่องแท้เดี๋ยวนี้เนาะ เฮ้ย จักแย่งหยังกันนักวะ ภาษาถ้วยเขาร้อนเด้อแม่ แย่งหยังอยู่เนาะ เอา อาโป ฉี่ใส่บ้านซะงั้น ไอเรานึกว่ายืนหล่อๆ ที่ไหนได้ ยืนฉี่ หล่อ หล่อไม่มีมารยาท หล่อฉี่ใส่บ้าน ฉี่ใส่บ้านใส่ช่อง หล่อยังไง หล่อมาหาเยี่ยวใส่เฮือน โอ้ย หล่อเอ้ยหล่อ แจะ มาเล่นกับเพื่อนนี่มีเสียงเลยนะแจะนะ เอาแล้ว ฮิปโปโดนรุมแล้ว เอาแล้วสมแจะไม่ใช่หมาน้อย ผู้ถูกโดนอีกต่อไป ตอนนี้สมแจะกลายเป็นตัวป่วนของบ้านแทนแล้วค่ะ สมแจะนี่ดื้อมากนะคะ ตั้งแต่เดินคล่องเนี่ย ตั้งแต่แข็งแรงเนี่ยนางดื้อสุดๆ แกล้งตัวโน้นทีตัวนี้ทีอะไรแม่บวบ แม่บวบจะมาช่วยห้ามทัพหรอหรือยังไง หรือจะมาช่วยซ้ำแม่พูดมา นั่น แม่ก็ไม่ให้ลูกกินนมแล้วนะคะ ช่วงนี้ นั่นกินปุ๊บดูดปั๊บหายปุ๊บ ยานมไปลูก แม่บวบจะรีแพร์แล้ว แม่บวบจะหาผัวใหม่แล้วแม่บวบบอก แจ๊ แจ๊ลังแจ๊ แจ๊ลังแจ๊หนาเจ้าขึ้นแหลมแท้แจ๊ แจ๊หนาแจ๊ขึ้นแหลมแท้เอา คือแหลมแท้ เขียวก็ยืนออกยืนออกแหลมออกแหลมออก นั่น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  ไผแกล้งไผไผแกล้งไผบ่รู้เรื่องเด้อ แม่หนิงบ่รู้เรื่องเด้อเอาแล้วพุ่นน่ะ แจะ แจะผู้ไม่ยอมใคร ช่วงนี้เด็กๆก็จะมาเข้าในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันเริ่มร้อน ก็จะมาหาที่นอนเย็นกันในห้องน้ำ มันก็เลยจะกลายเป็นอนอัวอนอัวอยู่ในห้องน้ำนี่ แล้วแจ๊ะพุ่นนะหาหมองนอนพุ่นนะ หมูก็บ่ยอมเด้หมูก็บอกว่าออกมาแม่สูเฮาหมองเฮาเด้อหมองนั่นเด้อหมองเฮาเด้อ เฮาจองแล้วเด้หมองนะหมองมันสิเย็นนะ <laughs> เหลียวหาหมองนอนแล้ว หิมโอ่งพู้นแล้วหมุนเข้าไปพร้อม มันยังเย็นแต่ละตัว ฮิปโป โปละโป อันนั้นก็นักสำรวจไปสำรวจ แจ๊ แจ๊เล่นแจ๊ แจ๊เล่นแจ๊ต้องจองตรงนี้ละลูก แจ๊จองตรงนี้นะแม่ มันถึงจะเย็นโอ้นี่ละมองย้อนแจ๊ เอามองนี้เลยคุดพร้อมเอ้ยแม่ขยับโอ่งออกทีแม่ มันเข้าไปได้นิดเดียวเองนะ บักนะบักโตทำลายเลยนะ ไปคาบหยังมาละปู แปลงคัดสวมแม่ด้วยนะเด้อ โอ้ยโตมานี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไร วนวนไว้ว่าอีดีเลยพูดอะ พูดแล้วที่เอาไปหยังละปู เหี้ยขี้เดียดเด้แปลงคัดสวมก็เอามานี่แหม่ วุ่นวุ่นวายวาย อ้วนอ้วนอัวอัวกันอีหลีเด้ รอซื่อๆ รอเล่นสกปรก แต่เดี๋ยวนี้รอ อโป รอแบบสกปรกบ่ลูกบ่ รอแบบไม่สะอาดสะอ้านได้ยังไง เบี้ย เบี้ย เบี้ยเลย เบี้ยเลยเบี้ย เบี้ยเด้เว้ย วุ่นวุ่นวายวายอีหลีค่ะ มลหนิงต้องตามเก็บทั้งวัน ตามทั้งวัน เดี๋ยวก็ไปคาบรองเท้า เดี๋ยวก็ไปคาบแปรงขัดส้วมออกมา เดี๋ยวก็คาบกะละมังข้าว วุ่นวายจริงๆ ค่ะ อะไรแจะ แจะก็มาเล่นต่อ วุ่นวายวุ่นวาย มลหนิงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มลหนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มลหนิงทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ แล้ว แล้วแต่ละตัววุ่นวายวุ่นวาย